อันนี้ก็เป็นข่าวคลึกโครมมานะครับหลังจากที่ทางด้าน เจ้าหน้าที่ของป่าไม้เนี่ยถูกทำร้ายร่างกายจนตายนะครับเหตุการณ์นี้เกิดเมื่อวันที่ 10 มีนาคมที่ผ่านมานะครับตำรวจสภ.เมืองปราจีนบุรีเนี่ยเล่าให้ฟังนะครับว่า ทางโรงพักได้รับแจ้งจากโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรว่าเจ้าหน้าที่ตรวจป่าสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้นะครับอยู่ที่น้ำตกเขาอีโต้ตำบลบ้านพระอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะครับชื่อคุณมนตรีเอื้อนจิตถูกทำร้ายร่างกายจนตายที่โรงพยาบาลนะครับตำรวจก็ลงไปสอบจึงทราบว่า 9 มีนาคมเวลา 5 โมงเย็นขณะที่คุณมนตรีเข้าเวรอยู่ที่สำนักงานบริเวณน้ำตกเขาอีโต้ติดอ่างเก็บน้ำจักรพงศ์แหล่งท่องเที่ยวของทางจังหวัดปราจีนบุรีนะครับมีท่องเที่ยวเป็นกลุ่มรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์รวม 6 คนครับ 6 คนนี้เป็นชาย 4 หญิง 2 นะครับ ก็ไม่รู้ชื่อได้ขับเข้าไปเที่ยวน้ำตก อ่างเก็บน้ำนะครับ นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ไปขอเช่าเต็นท์ค้างคืน 3 หลังจากคุณมนตรี แล้วนำไปกางข้างอ่างเก็บน้ำจักรพงศ์นำเบียร์มานั่งดื่มกินพร้อมกับร้องเพลงส่งเสียงดังกระทั่งเลย 2 ทุ่มยังไม่หยุดนะฮะผู้ตายคือคุณมนตรีก็เห็นว่ามันผิดระเบียบของอุทยานก็เข้าไปห้ามทำให้กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ซึ่งตอนนั้นมีอาการเมาไม้ไม่พอใจก็ร่วมกันทำร้ายผู้ตาย
ครับ
โดยใช้ขวดเบียร์ตีหัวเตะต่อยกระทืบร่างกายได้รับบาดเจ็บสาหัสช้ำในน่วมเลยนะฮะแล้วก็กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนั้นก็ขับรถ จักรยานยนต์บิ๊กไบค์หลบหนีไป หลังเกิดเหตุนะครับทางหน่วยกู้ภัยสว่างบำเพ็ญธรรมสถานที่ปราจีนก็นำตัวคุณมนตรีส่งโรงพยาบาลแล้วก็ถึงแก่ความตาย
ครับ
นะฮะตำรวจก็จับกุมนะฮะไปตามจับกุมตัวมาได้นะครับผู้ต้องหาเนี่ย3 คนนะครับ3 คนนี้ได้แก่10 ตรีนราวุฒิธุระดาครับเป็น อยู่ที่กองพลทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์ค่ายพรหมโยธีนะครับอยู่ที่อำเภอเมืองปราจีนบุรีนายธนงศักดิ์นิ่มน้อยอายุ 25 ปีนายวิสรุตตรีพรหมอายุ 19 ปี2 คนหลังนี่เป็นนักศึกษาสถาบันแห่งหนึ่งนะครับนี่ฮะก็จับได้
ครับ
แล้วก็ผู้ช่วยพนักงานพิทักษ์ป่าคุณสุรพลยังบอกนะครับว่าหลังเกิดเหตุกลุ่มคนร้ายซ้อมคุณมนตรีจนบาดเจ็บสาหัสและตายนั้นกลุ่มพวกเขาก็ได้เข้าไปค้นบ้านพักของเจ้าหน้าที่ขโมยทรัพย์สินเป็นเงินสด 12,400 บาทและโทรศัพท์มือถือหนีไป โอ้โห อันนี้เป็นวายร้ายเลยนะเป็นผู้ร้ายจริงๆนะฮะมองมุมไหนก็ร้าย
ครับ
นี่ฮะเข้าไปเอะอะมะเทิงร้องเพลงกินเหล้าในน้ำตก เจอเจ้าหน้าที่ตรวจป่าก็ไปเตือนซ้อมเขา นะฮะซ้อมเขาจนตายและขโมยทรัพย์สินด้วยนะฮะโอ้โหนี่มหาวายร้ายเลย
เออ